ช่วงถอดชุดคุย
คุณผู้ชมครับและตอนนี้ครับลูกของผมกับน้องแก้วครับ <laughs> เป็นรูปที่มีคนกดไลค์เยอะที่สุดชนะน้องแพม <laughs> ไปหาน้องแก้วเชิญไปสัมภาษณ์กันดีกว่าครับ น้องแก้วสวัสดีครับ ต้องบอกว่ารูปของเราเนี่ยมีคนกดไลค์เยอะที่สุดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอเชิญน้องแก้วไปสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมเชิญเลยครับมานี่เลยครับ ไปเลยไปนั่งสัมภาษณ์กันดีกว่า
และนี่ก็คือพี่โอมนะคะผู้ที่ได้ยอดไลค์ของบูบูติกของเรานะคะ แต่ว่าเราต้องไปตามหาพี่โอมเพื่อไปสัมภาษณ์ก่อน แต่ว่าพี่โอมอยู่ไหนวะ หาก่อน พี่โอมอยู่ไหนวะ อ้าวอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เจอแล้วพี่โอมค่ะ รบกวนหน่อยค่ะเดี๋ยวจะขอพาไปสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ
โอเคได้ครับ
มาไปกันเลยค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับได้เวลาแล้วครับที่จะมาปะทะกันระหว่างคิวกับน้องแพมฝั่งของคิวครับแน่นอนคนที่กดไลค์มากที่สุดนั่นคือคุณแก
อืม อ่า
้ ว
ส่วนฝั่งของแพมนะคะนั่นก็คือพี่โอมค่ะ
เย้นี่คือสองตัวแทนครับจากการแข่งขันครับ
เย้
Thailand Hip Hop Dance Championship สองพันสิบสี่
สองพัน
ว่าแต่ว่าคุณแก้วจากทีมอะไรครับ
Sassy B ค่ะ
Sassy B
อืม
Sassy B ย่อมาจากอะไรฮะ
จริงๆแล้วมาจากคำว่าแซบ
แซ่บ
Z A B เนาะ
อ๋อ
แซบใช่ไหมเราก็เลยขยายความไปให้มันเป็นคำว่า
อืม
sassy
อ๋อ
แล้วก็เป็น ย่อไว้ละกันมันเป็นคำว่า bitches นิดหนึ่ง
อ๋อ
ก็เลยย่อไว้ sassy
เอิร์ธไว้
B
บี
อ๋อคุณโอฮะ
มาจากทีม The Zoo Thailand ครับ
เดอะซู
The Zoo Thailand
คืออะไรอะคะเดอะซู
ใช่ เอ่อ The Zoo มันก็คือสวนสัตว์ใช่ไหมฮะแล้วแบบ
อ๋อ
สมาชิกในทีมแต่ละคนจะมี character ที่แบบว่าเหมือนสัตว์ที่อยู่ในสวนสัตว์อะ
อ๋อ
อ๋อ
อ่ะแล้วคุณโอเป็นตัวอะไรอ่ะ
ผมเป็น meerkat ครับ
Meerkat ก็คือเมียของคนแคะ
เมียแคทคืออะไรอะ
ไม่ใช่ครับนั่น meerkat
อันนี้เมียแคท
เมีย meerkat cat
เมียของเมียของแมว
Cat เออไม่ใช่
meerkat ครับเป็น
Meerkat คือตัวอะไรอ่ะ
มันจะเป็นสัตว์กึ่งหนูกึ่งแมวอะที่มันจะเป็นแบบว่าวิ่งสี่ขาแล้วเวลาวิ่งอยู่ในทะเลทรายมันจะขึ้นมา
อ๋อนี่คือ
มันจะขึ้นมามองเพื่อนของมันอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ใช่ประมาณนั้น
อ๋อ
เหมือนนะเหมือน
<laughs> ใช่ฮะ
มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบ
นี่คือ meerkat
นี่คือ meerkat
นั้น
อ๋อนี่ผมทำได้ผมก็อยู่ทีมคุณได้แล้ว
อ่าผมพอดีผมเป็น meerkat แล้ว
ไปแล้วไง
อ๋ออ๋อ
ไม่เป็นซ้ำกันไง
เออ
คือไม่ให้ผมเข้าว่างั้นเถอะ
ใช่ไหมเข้าเลย
โอเคโอเคโอเคได้
อ่ะแต่ว่ารายการของเราเนี่ยมันเกี่ยวกับแฟชั่น
ใช่
อ่า
ทีนี้อยากจะรู้เรื่องราวของแฟชั่นของฮิปฮอป
เออ
ฮิปฮอปคืออะไรอ่ะ
ฮิปฮอปคืออะไร
อ่าฮิปฮอปมันเป็น culture มันวัฒนธรรม มันคือรวมไลฟ์สไตล์ทุกอย่างมาตั้งแต่แฟชั่น เพลง
อืม
อืมกราฟฟิตี้อะไรทุกอย่างเข้ามา
นะ
การใช้ชีวิต
รวมกันหมดเลยการใช้ชีวิต ใช่
คุณแก้วคุณเป็นคนที่มีขี้แมงวันเยอะนะเต็มตาเลย
แต่งหน้าเขา
เขาเติมหรือ
ค่ะ
แต่งหน้า
คิ้วคิ้วทำไมเรียกอ๋อแต่งหน้า
เปล่า แต่
มันก็เป็นแฟชั่นไงพี่
มันเป็นแฟชั่นของฮิปฮอป
อืม
ฮิปฮอปคือ culture นั่นเอง
อ๋อ
ในเรื่องของไลฟ์สไตล์การแต่งตัว
อืม
การฟังเพลง การใช้ชีวิต หรือแม้กระทั่งเรื่องของการที่แบบการที่คนอยู่รวมตัวกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน
ใช่
นั่นคือเป็น culture ของฮิปฮอป พูดถึงเรื่องของแฟชั่นฮิปฮอปดีกว่า
แล้วค่ะ
ผมสงสัยมานานแล้วทำไมฮิปฮอปต้องแต่งตัวเสื้อผ้าโค้งๆตัวใหญ่
ว่า
กางเกงทำไมต้องยกขาขึ้นมาข้างหนึ่ง
ก็เลยทางทาง
จริงๆแล้วเอ่อที่ฮิปฮอปทำไมถึงแต่งตัวใหญ่คือมันเป็นเหมือน มันเป็นเหมือนแบบว่าร่างกายของฝั่งฝรั่งเขาอ่ะเขาตัวค่อนข้างใหญ่ไงด้วยแบบ
เออ เออ
อืม
สรีระของเขาตัวค่อนข้างใหญ่เขาจริงๆเขาใส่เสื้อผ้าพอดีอยู่แล้ว
อ๋อ
ใช่ถ้าเกิดคือเปรียบเหมือนว่าเขาใส่ L อ่ะแต่พอเราเอาของเขามาใส่แม่ง
เออ
เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล อะไรเงี้ย
อ๋อ
อื
คือจริงๆแล้วฮิปฮอปไม่ได้แต่งตัวเสื้อผ้าหลวมโคก
ม
ใช่
แต่ว่าเราตัวเล็กกัน
แต่ว่า เออ คือคนเอเชียตัว
ฝรั่งตัวใหญ่
เอเชีย
เล็ก
ตัวเล็ก
พอมาจากที่นู่นปุ๊บเรามาใส่มันเลยดูตัวใหญ่
ใช่ครับ
แล้วทำไมต้องยกขากางเกงขึ้นอ่ะ
อืม เพราะอะไรคะ
เอ่อจริงๆแล้วด้วยขออนุญาตนะฮะอันนี้ด้วยเสื้อผ้าที่มันใหญ่ๆครับ
ค่ะ
เออ
กางขากางเกงมันก็จะลากพื้นใช่ไหม
เออ เออ
อ่า
มันจะลากพื้น ฝรั่งเขาเลยแบบว่าเอ้ยยกมาแล้วกัน
เดี๋ยวมันเลอะเดี๋ยวมันเลอะ
มันจะได้ไม่ลากพื้นใช่มันจะได้ไม่แบบไปกึดกึดหลังกางเกงอะไรอย่างงี้
อ๋อ แล้วมันไม่ยกสองข้างอ่ะ
อะไรอีกคะ
ถ้ายกสองข้างมันก็จะเหมือนน้ำท่วมไปฮะมันไม่ได้ฮะ
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้แต่ยกข้างเดียวให้มันดูเป็น
ต้องยกข้างเดียวเป็นสไตล์
อ๋อ
แฟชั่น
ใช่
อ๋อ
เป็นจุดเริ่มต้นของฮิปฮอปอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดคนเราเริ่มต้นที่จะเป็นฮิปฮอป จะเข้าสู่วงการฮิปฮอป อยากจะแต่งตัวแฟชั่นฮิปฮอป ต้องเริ่มจากส่วนไหนก่อน
เริ่มจากส่วนไหนก่อนเราเริ่มจาก
แก้วเดี๋ยวแก้วเดี๋ยวไม่อยากฟังคุณพูดแล้ว
อ้าวเฮ้ย
ทีมผมทีมผมทีมผมด้วย
ดีผมใช่ไหม
อ่ะ
เออเออ
เริ่มจากเราต้องชอบก่อนมั้ง
อืม
ต้องชอบก่อน
เราต้องฟังเพลงเราต้องเสพเข้าไปก่อนอืม
ฟังฮิปฮอปก่อน เออ แล้วไงต่อ
เราต้องเสพความเป็นฮิปฮอปก่อนแล้วมันจะค่อยๆซึมเข้าไป
อืม
แล้วเราก็จะเริ่มรู้ว่าเราต้องแต่งตัวไงอะไร
เหรอ คือฟังเพลงปุ๊บรู้เลยแต่งตัวไง
จริง มันจะไปตาม feel อ่ะพี่
อ๋อ
เออเขามีดนตรีหัวใจ
<laughs> มันจะมีเพลงอยู่
คือ
แบบ
ในหัวมันจะเห็นไง
เป็นฮิปฮอปไม่ถักผมทำตัดกะลาครอบได้ไหม
ได้อยากทำก็ทำ อยากทำอะไรทำทำได้
เนี่ยจะเป็นฮิปฮอปตัดทรงกะลาครอบได้ไหม
ได้มันก็ถือเป็นสไตล์
มันได้นะถือเป็นสไตล์ใช่
ก็เป็นสไตล์
ใช่ครับ
ทำไมฮิปฮอปถึงต้องใส่หมวกโพกผ้าอะไรอย่างเงี้ยคะ
เออ
อ๋อจริงๆแล้วมันจะเหมือนกับ มันจะเป็น feel เหมือน feel ของทางวัฒนธรรมของเขาอะที่แบบว่าถ้าสมมติบนหัวเรามันโล่งแล้วมันมันไม่เหมือนมันเหมือนมันไม่มีอะไรมาปิดแบบ
ค่ะ
อืม
อย่างเงี้ยมันจะดูแบบเราแบบไม่ใช่
อ๋ออ๋อ
อ๋อมันอ๋อเวลาแบบอะไรต้องแบบอย่างนี้แล้วก็แบบเหลือกตาขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเหรอแบบก้มหน้าแล้วเหลือกตา
ใช่ครับมันจะต้องแบบมีส่วนถ้าสมมติแบบ ไม่มีผ้าโพกมันก็จะแบบ
อ่ะ เอ้ยหัวล้านดีกว่า
หน้าผากกว้างหน้าผากกว้างพี่
เออ
แล้วพอมี
มีสองอย่างไม่ได้ผักกว้างก็คิ้วต่ำ
แต่ว่าสิ่งที่สองสอง
ใช่
เออ
คนนี้มีเหมือนกันคือถักเปีย
เออ เออทำไมต้องถักเปีย
ทำไมอ่ะ
ก็
มันก็
ฮะคุณแก้วตอบ
มันก็เป็นส่วนหนึ่งของแฟชั่นอะนะ
ใช่ครับ
เออเออ
มันเป็นส่วนหนึ่งของการแบบ ออกแบบทรงผม <laughs> มันเป็นส่วนหนึ่งของแฟชั่นแหละ เหมือนกับมันก็มากันเป็น
เกี่ยวมาเวลาเต้นมันจะได้แบบว่าไม่แบบหลุดลุ่ยลุงลัง
เออ
อืม
มันก็
มันก็มีมันก็มีส่วนนะจริงๆแล้วเหมือนพวก ไอ้ทรงผมแบบเนี้ยผมคิดว่ามันน่าจะมาจากพวกอ่ากลุ่มคนดำกลุ่ม
กลุ่มคนดำ
อืม
คนดำเขาเวลาทรงผมเขาคนทั่วไปเขาจะไม่แบบผมเขาจะไม่ตรงเหมือนเรา
เออ
ค่ะ
ผมก็จะแบบ
หยิก
หยิกเป็นหยอย
หยิกแบบถ้าเกิดไม่เป็น afro ไม่ skinhead ก็จะเป็นแบบเนี้ยครับ
อ่าเขาจะดูแลง่ายหน่อย
ใช่เพื่อแบบ ใช่เก็บให้เรียบร้อย
นะฮะ คุณแก้วคุณหลงใหลอะไรในฮิปฮอป
เออแก้วชอบเพลงเนี่ยเห็นไหม
เออ
เพลง เพลงแฟชั่นทุกอย่างอะค่ะ ที่มันเป็นที่มันเป็นส่วนประกอบของฮิปฮอปหมดเลย
เออ
อืม
คุณโอครับ
พี่โอมอะคะ
อ่าผมชอบคำว่า น่าจะเป็นการใช้ชีวิตมั้ง
ยังไงอะชีวิตฮิปฮอป
การใช้ชีวิตที่แบบ ที่แบบเราไม่ต้องไปแคร์กับอะไรมากมายแต่เราอยู่เราอยู่ในสิ่งที่เราเป็นเราอยู่กับอย่างที่แก้วบอกคือแบบเราชอบเพลงเราชอบสไตล์เราชอบการแต่งตัวเราชอบการมีเพื่อนเยอะเนี่ยคือวัฒนธรรมของฮิปฮอปแล้วเราอยู่อย่างนี้เรามีความสุขแบบนี้
อ๋อ
อ่า
อยากรู้ว่าขอขอเรื่องหนึ่งได้ไหมอะ
ใช่
เออ
เป็นฮิปฮอปที่ต้องมีแฟนเป็นฮิปฮอปเท่านั้นปะ
เออ
ต้องแบบ
เป็นฮิปฮอปต้องมีแฟนเป็นฮิปฮอปไหม
เออถ้าเป็นฮิปฮอปแล้วมีแฟนเป็นเด็กแนวได้ไหม
เออ เออ
จริงๆก็ได้ครับที่เอ่อพูด
อืม
แต่คุยจะรู้เรื่องไหมอะ
ถึง พูดถึงเรื่องความรักมันก็เป็นอีกเรื่องนึงเนาะแต่
อ่
เออ
ว่าแบบ
า
ต่างคนต่างชอบเหมือนกันแต่สุดท้ายคือแบบ
ลงตัว
ใช
ใช่
แต่คุณแก้วนี่ไม่ได้
่ มันก็แล้วแต่คนไงอย่างเรา
คุณแก้วไม่โอ
ได้หมด
ถ้าแบบ
เค
อย่างเราถ้าแบบมีความเป็นฮิปฮอปมามันก็จะแบบมีเรดาร์นิดนึง
อ๋
อ๋อ
<laughs>
ถ้า
อ
ยกตัวอย่างง่ายๆถ้าเกิดสมมุติว่าคิวจะจีบแก้วคิวก็เฮ้ยให้แก้วเอาซะไหมเนี่ยเฮ้ยย่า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 
อันนี้ไม่เอาอะ
เฮ้ยไม่เอา
อันนี้ไม่
ปฏิเสธทันทีเลยอะไม่คิดก่อนเหรอ
เพราะว่าเขารู้ว่าเนี่ย
คิดนิดนึง
ฮิปฮอปเซินเจิ้น
อืม
คือฮิปฮอปปลอม
จากจีนนะ
ปลอมของปลอม
ได้อาจีนมาเลยคือต้องเป็นฮิปฮอปจริงๆถึงจะชอบ
ใช่ มันรู้
มัน
มันรู้
มันคุยกันรู้เรื่อง
ใช่มันรู้เรื่อง
แล้วสังเกตฮิปฮอปแบบเธอต้องแบบพูดแล้วโยกตัว
เออ
แล้วต้องมีมือมีแบบอะไรอย่างงี้ด้วยอะ
ทำไมมือต้องแบบ มือต้องไงฮะ
เพราะอะไร
อ่าถ้าพูดถึงแบบนี้มันก็เป็นมันก็เป็นไลฟ์สไตล์อีกเนาะที่แบบว่า
ใช่
เออ
เหมือนแบบเราสนิทกับเพื่อนคนคนนึงว่าแบบ
เออ
เออ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไปไหนมาอะไรอย่างงี้
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
ทักทายอะไรไปไหนมาวะเฮ้ย
เออ
เฮ้ย
yo what's up อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย yo what's up เฮ้ย
เออ
ใช่
เออ
yeah
ใช่เย้
ท่านี้ท่านี้
yeah hey
นี่แบบนี้แบบนี้
นี่คือวัฒนธรรมของฮิปฮอป
เห็นใช่
ใช่ใช่ส่วนหนึ่ง
พยายามจะกลมกลืน
พยายามอยู่
เออ
อยากจะเป็นเพื่อจีบสาวฮิปฮอป
<laughs>
เออลองดูลองดู
เพราะว่าฮิปฮอปเนี่ยมีแฟนสวยทุกคน
อ่
อ่ะ
ที่สำคัญ
า บุมบัมบุมบัม นี่ก็ดูแต่เรื่องนั้นนะ
เลิกกล้าเลยก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเรื่องของแฟชั่นของคนสองคนนี้เริ่มจากคุณแก้วของคุณแก้วยืนเลย
ค่ะ
โอเค ฟัง
มีผ้าโพกหัว ถักเปีย
เปียใช่
และนี่คืออะไรอ่ะ
ขนนกมุ้งมิ้ง
ขนนกมุ้งมิ้ง
มุ้งมิ้งด้วยมุ้งมิ้ง
เสื้อต้องตัวใหญ่ๆ
อ่ะฮะ
และนี่อะไรครับเซ็กซี่
ตาข่ายค่ะ เออ ใช่ จ้า
เอาเก็บกลับบ้าน
โอเค
เก็บเก็บกลับไปลงที่บ้าน กางเกงรองเท้าทำไมต้องแบบหุ้มข้อทำไมฮิปฮอปต้องใส่รองเท้าหุ้มข้อ
ใช่ จริงที่ผมไม่ได้ใส่แต่หุ้มข้อนะ
เออ
ต้องใส่ผ้าใบใช่ไหม
อืม ส่วนใหญ่มันเป็นผ้าใบเป็น sneaker อะไรเงี้ยมันด้วยความคล่องตัวในการใช้ชีวิตด้วยอะไรอย่างงี้ในการเต้นใช่
เออ ในการเต้น นะฮะมีท่าประจำของตัวเองไหม
ฮะ
ท่าประจำเออ
ของแก้วเหรอ เอาจริงๆใช่ไหม
เออ
อ่ะ
เอาแล้วนะ
อ่าอ่า
ไม่ใช่
นี่คือท่าประจำ
ไม่ใช่ก็ประมาณนั้นน่ะเป็นแบบ
เออเออ
ท่าไ
เอ
เออ
ทยๆอะค่ะ
อ
เออเออเออเอาคุณโออ่ะ
อ่ะมาพี่โอมบ้าง
ท่าอะไร
ก็ประมาณนี้ครับ
ขอดูแฟชั่นหน่อยค่ะมีอะไรบ้างคะฮิปฮอปแบบเวลาแบบแต่งตัว
ก็อ่าอันนี้ผมพูดรวมๆเลยกันมันจะเป็นสไตล์ที่แบบว่ากึ่งเม็กซิกัน
ค่ะ
อืม
กึ่งอ่าเป็นฮิปฮอปเม็กซิกันนิดนึงทางฝั่งของ
อืม
น่าจะเป็นของฝั่งของ West
อื
West West Coast ที่แบบว่าเขาจะแต่งเสื้อผ้าใหญ่ๆคุมโทนสี
ม
คุมโทนสีที่เป็นแบบมันจะมีสว่างบ้างมีเป็นสีแดงสีน้ำเงิน
ค่ะ
ถ้าเป็นมืดก็จะเป็นสีเทาสีดำอะไรอย่างเงี้ยครับที่แบบจะคุมโทนแต่งตัวให้ดูทะมึนทะมึนแล้วแบบ
อ๋ อ อืม
ดูขึงขังขรึมขรึมตลอดเวลา
แล้วทำหน้าเข้ม
อ๋อมีท่าประจำไหมท่าประจำ
อ่า
ท่าประจำครับ
ท่าประจำ
เย้
เออ
อ๋อ
อันนี้เป็นสัญลักษณ์เป็นเหมือนเป็นตัว
อันนี้คืออะไร
W ครับเป็นสัญลักษณ์ของ West West Coast
อย่างนี้เหรอคะ
อ๋อ
ใช่
นี่คือสัญลักษณ์
โอ้
ผมก็มีเหมือนกันเรื่องของสัญลักษณ์ครับคุณผู้ชมครับผมไม่เคยแพ้ใครนี่
ยังไงครับ
อย่างนี้
<laughs>
ผมมีมังกรด้วยครับสัญลักษณ์ผม
เออ
อ่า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  ผมไม่ธรรมดาเป็นเมาเป็นเมา
เออ อะไรนะ
เป็นเมามังกร
ทำยังไงอ่ะ
เออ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 
มันยังไงอ่ะ
เนี่ยมังกร
เออมังกร
ทำไม
ไม่ทำได้เลยอ่ะ
มันไม่มีลิ้นอ่ะ
ใช่
มันทำไม่เป็นอ่ะ
นี่มังกรมังกรนี่แบบเวอร์ชันธรรมดาของผมมังกรมีลิ้นด้วย
ไหนอ่ะ
แล้วลิ้นยังไงอ่ะ
ไงอ่ะ
มังกรมีลิ้นมีหาง
ไม่หา
นี่มังกรมีหางมีหาง
ไม่หา
มีลิ้นเอ
เออ
อ้า
อ
เออเอาสิ
เนี่ย
เอาใช้นิ้วไปอ่ะ
มังกร มีหางมีหางมีลิ้นเอ
อ้
อ่า
อ
า
เออไม่ธรรมดาเรื่องฮิปฮอปผมก็ทำได้เล่นตั้งแต่เด็กๆนะฮะ
ก็ทำได้นะ
<laughs>
เอาละครับนี่คือแฟชั่นของฮิปฮอปนะครับที่วันนี้ทำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันครับกับรายการบูบูติก
ค่ะ อืม
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายชาย
ฝ่ายหญิง
หรือว่าฝ่ายหญิงจริงๆแล้วเราตัดสินไม่ได้หรอกครับเพราะว่าแฟชั่นมันไม่มีขอบจำกัด
ใช่แฟชั่นมันมันกว้างมากๆ
ว่าใครเป็นผู้ชนะ ใช่นะฮะมันอยู่ที่สไตล์สไตล์ใครสไตล์มันสไตล์บอกได้ที่ตัวคุณครับผม
ใช่ค่ะแบบที่เขาบอกว่าแฟชั่นเนี่ยไม่อยู่แค่บนรันเวย์หรือว่าแคทวอล์กเท่านั้นแต่ว่ามีอยู่ทุกที่เลย
ใช่ นะฮะ ถูกต้องครับและนี่คือสไตล์ของฮิปฮอปไทยแลนด์นะฮะของคุณโอมและคุณแก้ว
ค่ะ แล้ววันนี้ค่ะทางรายการของเรานะคะก็มี gift voucher ค่ะจากร้านเดอะเมกานะคะมอบให้เลยค่ะ
เอ เอาไปเลยครับร้านเดอะเมกานะฮะให้คุณโอมกับคุณแก้วได้พาเพื่อนๆไปสังสรรค์กันได้เลยนะครับ
ได้เลยเต็มที่
วันนี้เราก็มาเจาะลึกครับในเรื่องราวของแฟชั่นนะฮะของฮิปฮอปนะในรายการบูบูติกจริงๆแล้วสไตล์ใครก็สไตล์มันนะเนอะและนี่คือสไตล์ของฮิปฮอปไทยแลนด์คุณโอมและคุณแก้วครับขอบคุณ
ค่ะ อืม ขอบคุณค
ผมครับผมค่
ครับ
ะ
รับผมครับ
ให้
บูบูติกสไตล์ครับรายการดีๆที่มีสไตล์บูบูติกสไตล์พี่เชิญมาทางนี้ถ้าคุณมีสไตล์บูบูติกใจมันโดน street ที่ไม่เหมือนใคร
บู บูติกมาทางนี้
รายการดีๆของคนรุ่นใหม่
บู บูติก street fashion
ไปกับชีวิตมีสีสัน สลับสับแนวสปอร์ตครับ อยากสลัดเกณฑ์แบบเก่าครับ
โดนใจคนรุ่นใหม่
รุ่นเล็กหรือรุ่นใหญ่
แฟชั่นมัน
และในช่วงต่อไปค่ะ เราจะมาพบกับผู้ที่รู้เรื่องของแฟชั่น
อ่าและ
อืมเกี่ยวกับฮิปฮอปโยโย่
ตัวเขาเนี่ยเป็นฮิปฮอปและเป็นศิลปินแถวหน้าของเมืองไทย
เออ มากๆเห็นหน้าปุ๊บรู้เลยว่าใครอ่า
เรียกได้ว่าทุกคนเนี่ยรู้จัก อ๋อ นี่เลยเขาเป็นเทพเทพจริงๆนะฮะเดี๋ยวจะต้องรู้อย่างแน่นอนว่าเขาเป็นใครกับช่วงหน้าช่วงนี้เลยกูรูบูติก
ค่ะ